สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สิมาแกงเห็ดเด้อจ้า เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งขม เห็ดดินจ้า หน่อไม้จ้า ใส่กันเลย ใส่รวมกันเลยค่ะ แกงใส่รวมกันเลยเนาะ ไปจ้า ไปแกงกันเลยจ้า แซ่บๆ นี่แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ จ้า มาจ้า ไปแกงกันเลยจ้า ทุกคน หม้อหนึ่งพอดี หม้อใหญ่ๆ เลยจ้า เต็มหม้อเลยจ้า แกงกันเลยเนาะ เปิดไฟเลย จะได้ตำเครื่อง ปั่นเครื่องใส่ โอเคจ้า เดี๋ยวไปดูกัน เราก็ใส่น้ำยานางลงไปละ ตอนนี้ก็คน คน เห็ดดิน เห็ดมันปู ใส่หน่อไม้ด้วย ตอนนี้ก็สิมาปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลาแดก ใส่ชูรส น้ำปลา ก็แซ่บแล้ว
Come on, eggs.
แล้วก็รอให้มันเดือด ปัตตานี พลอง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  ใส่ผักกะแยงจ้ะ มีผักกะแยงสองยอด แต่นั่นก็เป็นผักอีตู่ อยู่บ้านเฮาเด้ ย่างไปตลาดน้อยเดียวก็ได้เด้ ผักกะแยง แต่อยู่นี่บ่มี จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วจ้ะ กินกันได้เลยจ้า สุดยอด สุดยอด สุดยอดจ้ะ พี่น้อง มา มา ปิดไฟ ปิดไฟ มาจ้ะพี่น้อง กินกัน มากินกัน เออจ้ะ มากินแกงเห็ดกันเด้อจ้ะ โอ้ แซ่บ ยังบ่ทันได้กินเลย ฮ้อน <laughs> เป่าก่อน เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นให้พี่น้องเห็นหน้าแหน่จักหน่อย